สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็ จะมา พามาชมนะครับ การติดตั้งนะฮะแล้วก็การใช้งานเบื้องต้นของ Tn Drum Filter ก็คือเจ้าตัวนี้ เป็นกรองบ่อปลาระบบล้างขี้ปลาอัตโนมัตินะครับ ว่าการติดตั้งแบบละเอียดนะวันนี้ ติดตั้งยังไงแล้วก็การใช้งานข้อดียังไงจริงๆคลิปก่อนผมเคยทำให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วแต่ว่า หลายคนอาจจะยังงงอยู่นะครับว่า น้ำมันจะใสยังไงนะครับแล้วก็ ข้อดีของมันเป็นแบบไหนต่างจากที่อื่นยังไง ซึ่งอันนี้ผมเอามาอัปเดตให้ได้ชมกันนะครับบ่อนี้บ่อขนาดประมาณหกตันก็ติดตั้งมีตัว Tn Drum Filter แล้วก็ Tn Filter Bot รุ่น Pro นะครับเป็นกรองออโต้ทั้งสองชุดนะ สะดือบ่อผมสองจุดแล้วก็ skimmer หนึ่งจุดสามจุดนี้ผมต่อตรงเข้ากับ ตัว Tn Drum Filter ก่อน แล้วก็ Tn Filter Bot รุ่น Pro ด้วยคือของเสียทั้งหมดจะผ่านกรองออโต้ก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็น้ำดีที่ผ่านกรองออโต้แล้วเนี่ยก็จะกลับไหลลงที่กรองหลักนะครับที่กั้นไว้สี่ช่อง นะครับก็จะมุดออกไปเรื่อยๆเออออกแล้วก็น้ำสะอาดก็กลับลงบ่อเลี้ยง ให้ดูให้ดูภาพรวมก่อนนะฮะคุณภาพน้ำก็ ใสปิ๊งเลยนะครับ อันนี้ตั้งแต่ติดตั้งมาผมก็ยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะยังไม่ได้ไปล้างบ่อ ปลาตอนนี้มีสิบสองตัวมีกระเบนหนึ่งเต่าหมูบินอีกหนึ่ง นะครับให้ดูคุณภาพน้ำก็ ใสปิ๊งนะครับ ซึ่ง จะมาพูดถึงวันนี้นะครับ ในส่วนของ Tn Drum Filter ก่อนนะครับ หน้าตาก็ของทาง Tn เนี่ยก็จะออกแบบ ให้ดูดีไซน์สวยงามทันสมัย แล้วก็การใช้งานที่ง่าย รวมไปถึงให้ความปลอดภัยในเรื่องของระบบต่างๆกับผู้ใช้ด้วยนะครับ body นอกเนี่ยทำจากวัสดุ พี พี นะครับก็แข็งแรงเลยนะทนแดดทนฝนแล้วก็ชุดควบคุมเราจะแบ่งเป็นสาม สามกล่องควบคุมเลยนะครับก็จะมีควบคุมชุดระบบฉีดตัวนี้มีไฟสถานะแจ้งการทำงาน แล้วก็จะมีชุดระบบไฟ สามารถตั้ง <coughs> เวลาการทำงานนะครับแล้วก็ชุดควบคุมมอเตอร์ เป็นบล็อกกันน้ำทั้งหมดนะครับ ส่วนขนาดตัว Tn Drum Filter เนี่ยยาวอยู่ที่หกสิบเซนนะครับ กว้างอยู่ที่สี่สิบเซนแล้วก็สูงอยู่ที่ สามสิบห้าเซนโดยประมาณ อ่าซึ่งการติดตั้งเบื้องต้นหลักๆจะมีการต่อท่อด้วยกัน สี่จุด จุดที่หนึ่งก็คือจุดน้ำเข้าจากปั๊มบ่อปลา คือจุดนี้อ่า ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ก็น้ำขึ้นมาก็ต่อใส่ยูเนียนไว้เผื่อเรายกดัมไป service อ่าก็จุดที่หนึ่ง จุดที่สองคือน้ำน้ำที่ผ่านการกรองนะครับก็จะออกจุดนี้ ถ้าเป็นแบบ standard ท่อน้ำออกจะอยู่อีกทางหนึ่งนะครับ ขนาดสองนิ้วครึ่ง แต่เนื่องจากบ่อผมมีการติดดำติด ชิดรั้วฝั่งนี้นะครับ ก็เลยต้องมาเจาะน้ำออกอีกทางหนึ่ง อ่า อันนี้น้ำออกขนาดสองนิ้ว จุดที่สองนะครับ จุดที่สามก็คือน้ำดีสำหรับฉีดล้าง ตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของทาง ที เอ็น นะครับ ที่เรามีการ ทดลองใช้กันหลายๆแบบแล้ว ซึ่งการต่อน้ำดีในการฉีดล้างเนี่ย มีความเสถียร ผมว่าดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ท่อนี้ก็คือเป็นท่อน้ำประปาที่ผ่านปั๊มน้ำบ้านนะครับ อ่า ก๊อกน้ำบ้านนี่แหละ ที่น้ำผ่านปั๊มนะครับ ตอนเดินมาก็ใส่บอลวาล์ว ไว้หนึ่งจุด อ่า ไว้เผื่อเรา service นะครับ แล้วก็ก่อนจะเข้าตัวชุดควบคุมระบบฉีดเนี่ย ก็ใส่ union ไว้หนึ่งจุด อ่า ตรงนี้จุดที่หนึ่งนะครับ ซึ่งข้อดีของการใช้น้ำ ประปาน้ำใหม่ในการฉีดล้างเนี่ยก็คือให้การฉีดน้ำฉีดล้างที่แรงกว่า แล้วก็พวกของเสียต่างๆเนี่ยจะไม่อุดตันพวกหัวฉีด นะครับ มาจุดต่อไปจุดที่สี่ก็คือจุดน้ำทิ้งขี้ปลา ขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ ก็จะใช้สายเครื่องซักผ้า ต่อไปลงจุดน้ำทิ้งแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นท่อขนาดหนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งนะฮะ ก็เอามาสวมแล้วก็เดินท่อไปลง ของผมก็เดินลงนู่นเลยฮะ ท่อระบายน้ำหน้าบ้านเลย ขี้ปลาก็จะไหลลงนู่นเลย อ่า ส่วน ส่วนน้ำดีตรงนี้สี่หุน อ่า ขนาดสี่หุน นะครับ ก็ต่อลักษณะแบบนี้ กล่องควบคุมนะครับ กันน้ำทั้งหมด อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในเรามาพร้อมชุดหัวฉีด ห้าหัวฉีด ตามแบบฉบับของทาง ที เอ็น เป็นหัวฉีดเพิ่มแรงดันนะครับ ให้อัตราฉีดที่แรงแล้วก็ จะประหยัดน้ำ ในการฉีดแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ หนึ่งนาทีก็จะมีการฉีดน้ำ สูญเสียน้ำเพียงแค่ประมาณไม่เกินสิบลิตร ต่อการฉีดล้างหนึ่งนาทีนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย เราตั้งไว้การฉีดล้างแค่สี่สิบวินาที เพราะฉะนั้นน้ำที่ฉีดล้างแต่ละครั้งก็น่าจะประมาณ ห้าถึงเจ็ด ลิตร ขึ้นอยู่กับความแรงของปั๊มน้ำที่บ้านด้วย อ่า เดี๋ยวเรามาดูหลักการนะครับ เมื่อน้ำจากบ่อปลาที่เราดูดของเสียขึ้นมาเนี่ย เข้ามาที่ช่องนี้นะครับ ก็จะไหลเข้าไปในโลดัม น้ำ น้ำดีที่ผ่านกรองก็จะไหลออกตรงนี้ กลับลงบ่อชีวภาพ ของเสียก็จะโดนแผ่นสแตนเลสร้อยไมครอน ดักอยู่ด้านในนะครับ เมื่อของเสียดักอยู่ด้านในแล้วมันไม่มีทางออกเนี่ย ระดับน้ำช่องนี้ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็จะไปแตะโดนเซ็นเซอร์ลูกลอยตรงนี้ เพื่อสั่งการให้ตัว ระบบฉีดล้าง แล้วก็ตัวมอเตอร์ของตัว Tn Drum Filter เนี่ย ทำการฉีดล้างแล้วก็ตัวโลก็จะทำการหมุน เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูแรงฉีดเลยนะครับว่าถ้าเราต่อตรงผ่านประปาที่บ้านเนี่ย จะให้แรงฉีดที่แรง กว่ามากนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ ของผมจะไม่ได้ทำเป็นปั๊มที่เป็นปั๊มเอ่อเล็กๆในตัวนะครับ เพราะเคยเอามาลองใช้เทียบกันแล้วเนี่ย แบบปั๊มตัวเล็กๆเนี่ยมันจะฉีดล้างได้ไม่ค่อยเกลี้ยงนะครับ พวกไบโอฟิล์มระยะยาวเนี่ย มันจะยังคงติดอยู่ทำให้เราต้องมาฉีดล้างช่วยด้วย แล้วก็เราไม่ได้ใช้ดึงน้ำจากในบ่อมาฉีด การที่ดึงน้ำในบ่อมาฉีดเนี่ย เกิดแผ่นมีการอุดตันแล้วเราปล่อยปละละเลย ตัวดำก็จะทำงานบ่อยขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการดึงน้ำมาฉีดไม่หยุด เดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำงาน เดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำงาน จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้ระบบอาจจะรวนหรือว่า น้ำในบ่ออาจจะยุบได้ นะครับ ทำให้เวลาน้ำในบ่อยุบเราก็ต้องมีการเดินท่อน้ำดีไปใส่ลูกลอยคอยเติมน้ำลงในบ่ออยู่ดี แต่ถ้าเราต่อน้ำดีแบบนี้คือใช้น้ำใหม่ในการฉีดล้างระบบของทาง ที เอ็น แบบนี้ ก็จะหมดปัญหาตรงนั้นนะครับ ไม่ต้องเดินท่ออะไรลงบ่อให้มันวุ่นวาย ให้การฉีดที่แรงกว่า แล้วก็น้ำในบ่อไม่สูญเสียด้วยนะครับ มีแต่จะเพิ่ม แต่เพิ่มในกรณีนี้เนี่ย เป็นน้ำที่กระเด็น ลงในระบบก็คือนิดหน่อยไม่ได้ส่งผลอยู่แล้วนะครับ กลับเป็นข้อดีด้วย เพราะว่า ได้การเติมน้ำใหม่ลงไปไล่น้ำเก่า นะครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแรงฉีดนะครับ ว่ามันแรงมากนะ ปั๊มปั๊มของผมปั๊มที่บ้านก็คือเป็นปั๊มบ้านทั่วไปเลยนะครับ เมื่อระดับน้ำสูงขึ้นนะครับ ก็จะมาแตะโดนเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ ตัว low drum ก็จะเริ่มทำงานหมุนนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ไฟสถานะก็จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผม ผมขออนุญาตปิดนิดนึง เวลาปิดฝาก็จะเสียงเงียบลงนะครับ เห็นไหมครับ ขณะ drum ทำงานไฟสถานะก็จะติดนะครับ ตัวนับเวลาดิจิตอลนะครับ ก็จะเริ่มนับถอยหลังนะครับ ผมตั้งไว้ สี่สิบ วินาทีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบ วินาทีแล้ว อ่า เดี๋ยวเรามาเปิด อ่า เมื่อ อ่า เมื่อเวลาเราตั้งไว้ครบเรียบร้อยปุ๊บ ระบบก็จะหยุด แผ่นก็จะโดนคลีน สะอาด แล้วก็ของเสียก็จะโดนเดนทิ้งลงในร่องน้ำทิ้ง ร่องน้ำทิ้งของเราจะออกแบบซ่อนอยู่ ในโลดัมเลยนะครับ นะครับ ก็เพื่อ การใช้งานที่สะดวกสบายนะครับ ช่องนี้ก็โล่งๆ เผื่อเราอะแดปเติมแต่งอะไรลงไปได้ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ของเสียก็จะโดนเดนทิ้งลงไป ออกที่ท่อ น้ำทิ้งตรงนี้เลย การดูแลก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็คอยเช็คว่าระบบทำงานปกติไหม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างมีความเสถียร เลยนะครับ ในส่วนของระบบนี้นะครับ จากการใช้งานเทียบกันในหลาย ๆ รุ่นนะครับของทาง Tn เพราะว่าเราคือผู้ผลิต ในส่วนของกรองออโต้หลากหลายรุ่นนะครับ ก็ ทำเองแล้วก็ใช้เองนะครับ เราเลยรู้ว่าควรปรับแก้อะไรตรงไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับ เวลาปิดก็จะดูดีสวยงาม เสียงก็ค่อนข้างเงียบนะครับ เวลาฉีดล้างออกมา ตัวกล่องบล็อกก็จะมีไฟสถานะ นะครับ กลางคืนก็จะเห็นนะครับ เป็นไฟ standby ก็จะประมาณนี้ การติดตั้งสามารถติดตั้งด้วยตัวเองได้เลยง่าย ๆนะครับ ใครที่สนใจยังไงก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ เพจ Tn Homecarp อุดรธานีนะครับ หรือสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง นะครับ เรามีกรองบ่อปลาทั้งกรองหลักกรองเสริมให้เลือกหลากหลายรุ่นเลยนะครับ ยังไงขอบคุณมากที่รับชมครับ